สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก เป็นข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยจากสารคดีนะครับ Wildebeest สัญลักษณ์แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นสัตว์ที่แบบว่าโดดเด่นมากจริง
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็จะพาเราไปทำความรู้จักเอ่อตั้งแต่ชื่อเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะต่างๆ จนไปถึงไฮไลท์สำคัญก็คือการอพยพครั้งใหญ่ประจำปีของพวกมัน
ๆ ใช่ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก
เริ่มกันที่ชื่อก่อนเลยไหมครับ Wildebeest เนี่ยผมได้ยินบ่อยๆ แต่เอ๊ะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
ๆ มีค่ะ มีที่มาน่าสนใจเลยค่ะคำว่า wildebeest เนี่ยนะคะ มาจากภาษาดัตช์ค่ะ ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือสัตว์ป่าหรือเอ่อวัวป่า
อ๋อ วัวป่า ต